สวัสดีครับ ผมส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ได้มาออดิชั่นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่บ้านหนองคู จังหวัดศรีสะเกษ ได้มาร้องเพลงฮักหล้าที่ผาแต้ม บนเวทีสาวน้อย เมื่อร้องจบ บอสโจประทับใจมากสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งคนนี้ บอสโจจึงได้รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และได้เอาน้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นลูกบุญธรรม จนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับคลิปนี้ ผมเอาไว้แค่นี้ ไว้พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับ